มาค่ะ มาค่ะ ไปต่อนะคะ วันนี้ไปต่อ เราจะไปขึ้นเขานะคะ เราจะไปขึ้นเขาแล้วก็ไปดูถ้ำของหมีนะคะ หมี ถ้ำของหมีในประเทศฟินแลนด์อยู่ทางเหนือนะคะ ตอนนี้เรายังไปต่ออยู่นะคะ อันนี้อยู่บนรถนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อ ไปดูถ้ำของหมี แล้วเราขึ้นสูงสุดของถ้ำของหมีอยู่เนี่ยค่ะ มันจะเป็นโพรงหินนะคะ เป็นหินอยู่ในนั้น แล้วก็เป็นโพรงหินใหญ่ๆ แต่หมีเขาไปอาศัยอยู่ในนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ วันนี้นะคะ สวัสดีนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาเราไปดูบ้านหมีนะคะ ถ้ำของหมีที่เคยอยู่นะคะ โอ้ย สะพานขึ้นสูงมากนะคะ เป็นยอดเลย แล้วก็เป็นหิน เป็นถ้ำของหมี เขานอน เขาพักอยู่ที่นั่นนะคะ เดี๋ยวพาไปดูค่ะ การท่องเที่ยว เดินเที่ยวขึ้นเขานะคะ ตอนนี้ก็มาอยู่ในจุดของการเที่ยวของฟินแลนด์ สะพานเนี่ย มันน่าจะเป็นร้อยๆ ปี พันปีได้ 100 ปีน่าจะได้ ดูนะคะ โอ้ย นี่สูง อันนี้ขึ้นมาได้ครึ่งแล้วนะคะ ขึ้นมาได้ครึ่งทางละ ขึ้นมาได้ครึ่งทางแล้ว เนี่ย ครึ่งทางแล้วค่ะ
Ei. Ei.
นี่นะคะ
Nyt siihen
มันมีภาษาให้บอก มีอังกฤษก็มี เยอรมันก็มีนะคะ ตามนี้เลยนะคะ แต่อันนี้ภาษาฟิน มันไม่ได้บอกบันไดกี่ขั้นนี่หว่า ภาษาฟินไม่ได้บอกบันไดกี่ขั้น เดี๋ยวเราไปดูกันข้างล่างว่าบันไดมันกี่ขั้นนะคะ นี่ อันนี้ลงไปข้างล่างเลยนะคะ ตอนนี้เราขึ้นอยู่ข้างบนอยู่ นี่ ขึ้นอยู่ข้างบนอยู่ ดูพ่อลูกกำลังขึ้นไป Tomyom เก่งมากเลยลูก Tomyom เก่งมากเลยครับ นี่ นี่ Tomyom เก่งมากเลย เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนสุดเขาลูกนู้นนะคะ ก้อนหินลูกนู้นนะคะ Tomyom เก่งมากเลย พาคนแก่มาเที่ยว Jaksaaไหม Jaksaaไหม Jaksaaไหมคะ โอ้โห ทางลงไปนะคะ หอบเลย หอบเลย หอบเลยนะคะทุกคน โอ้ย เดินหอบเลย โอ้โห หอบเลย หอบเลย Hyvä poika. จะถึงยอดเสาแล้ว จะถึงยอดแล้วนะคะ โอ้ย หอบเลยค่ะ หอบเลย Tomyom ถึงแล้วครับ โอ้โห ถึงแล้วค่ะ ว้าว
Karhunpesä tuo sisällä.
อันนี้คือที่อยู่ของหมีนะคะ Onko siellä sisällä?
Joo, sinne saa mennä.
เออ
No, tuossa lukee.
เขาบอกให้เข้าไปได้นะคะ Saa mennä vai?
Joo.
โอ้ย โอ้ย ทุกคน อันนี้บ้านของหมีนะคะ หมีอยู่ข้างในนี่นะคะ โอ้ย
Tomppa ei vie tuosta.
นี่ค่ะ หมีเขาจะอยู่ที่นี่ อุ้ย หอบเลยพี่น้องเอ้ย หอบเลยพี่น้องเอ้ย
Käy ylhäällä asti, me odotetaan tässä.
จริงๆ แล้วมันจะมีสูงอีกนะ นี่ ว้าว โอ้ย ว้าว โอ้ย สุดยอดเลยค่ะ โอ้ย โอ้ย ยังมีให้ไปอีกนะคะเนี่ย เดี๋ยวเดินต่อนะคะ หอบเลยนะเนี่ย นี่จุดนี้นะคะ โอ้ย ว้าว โอ้ย โอ้โห คลิปนี้ โอ้ย ต้นไม้ เดี๋ยวมาดูต่อนะคะ Kiitos, mä haluan laittaa video. Anteeksi. ถึงยอดแล้วนะคะ